สวัสดีอาจารย์และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาวรังรักษ์ ป้อกระโทกเลขที่ 1 และนางสาวภาวินีแก้วโพกลางเลขที่ 2 ระดับชั้นปริญญาตรีสาขาวิชาการบัญชีปี 2 ห้อง 1 ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะจะมาบรรยายหัวข้อเรื่อง ภาพรวมของการสอบบัญชีและการให้ความเชื่อมั่นค่ะ หัวข้อแรกนะคะที่เราจะเริ่มบรรยายก็คือคำจำกัดความวัตถุประสงค์ และประเภทของงานที่ให้ความเชื่อมั่นค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ 1. งานที่ให้ความเชื่อมั่นนะคะ หมายถึง งานที่ผู้ประกอบวิชาชีพต้องแสดงข้อสรุป ซึ่งออกแบบไว้เพื่อเพิ่มระดับของความเชื่อมั่นของผู้ใช้ข้อมูลค่ะ 2. นะคะ วัตถุประสงค์ของงานที่ให้ความเชื่อมั่น ก็คือจะช่วยลดความเสี่ยงของงานที่ให้ความเชื่อมั่น และเพื่อให้ผู้ใช้ข้อมูลจากงานที่ให้ความเชื่อมั่น มีความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นค่ะ และ 3 นะคะ ประเภทของงานที่ให้ความเชื่อมั่น จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทดังนี้ค่ะ 1. งานที่ให้ความเชื่อมั่นอย่างสมเหตุสมผลนะคะ หมายถึง งานที่มีวัตถุประสงค์เพื่อลดความเสี่ยงของข้อมูลให้อยู่ในระดับต่ำที่ยอมรับได้ เช่น งานตรวจสอบงบการเงินค่ะ 2. งานที่ให้ความเชื่อมั่นอย่างจำกัด หมายถึง งานที่มีวัตถุประสงค์เพื่อลดความเสี่ยงของข้อมูล ให้อยู่ในระดับที่ยอมรับได้ แต่ยังสูงกว่างานที่ให้ความเชื่อมั่นอย่างสมเหตุสมผลค่ะ และ 3 นะคะ ประเภทของงานที่ให้ความเชื่อมั่น จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทดังนี้ค่ะ 1. งานที่ให้ความเชื่อมั่นอย่างสมเหตุสมผลนะคะ หมายถึง งานที่มีวัตถุประสงค์เพื่อลดความเสี่ยงของข้อมูลให้อยู่ในระดับต่ำที่ยอมรับได้ เช่น งานตรวจสอบงบการเงินค่ะ 2. งานที่ให้ความเชื่อมั่นอย่างจำกัด หมายถึง งานที่มีวัตถุประสงค์เพื่อลดความเสี่ยงของข้อมูล ให้อยู่ในระดับที่ยอมรับได้ แต่ยังสูงกว่างานที่ให้ความเชื่อมั่นอย่างสมเหตุสมผลค่ะ นะคะ หัวข้อที่ 2 ขอบเขตของแม่บทสำหรับงานที่ให้ความเชื่อมั่น จะควบคุมงานที่ให้ความเชื่อมั่นอย่างสมเหตุสมผล และงานที่ให้ความเชื่อมั่นอย่างจำกัดค่ะ แต่ไม่ควบคุมถึงงานที่ให้ความเชื่อมั่นนะคะ ตัวอย่างเช่น 1. งานบริการที่เกี่ยวเนื่องนะคะ ก็จะเป็นงานที่ปฏิบัติตามวิธีการที่ตกลงร่วมกัน และงานรวบรวมข้อมูลทางการเงินหรือข้อมูลอื่นค่ะ 2. งานบริการจัดทำแบบภาษีเงินได้ และ 3 นะคะ งานให้คำปรึกษาหรือคำแนะนำค่ะ หัวข้อที่ 3 นะคะ การรับงานที่ให้ความเชื่อมั่นจะประกอบไปด้วย 1. สามารถใช้ข้อกำหนดเรื่องจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพได้ค่ะ 2. งานนั้นนะคะมีลักษณะครอบคลุมทุกข้อดังต่อไปนี้ค่ะ 1. งานที่ปฏิบัติมีความเหมาะสม 2. หลักเกณฑ์ที่ใช้มีความเหมาะสมและเปิดเผย 3. สามารถเข้าถึงหลักฐานที่เหมาะสมและเพียงพอ 4. ข้อสรุปอยู่ในรูปแบบที่เหมาะสมและเป็นรายงานที่เป็นลายลักษณ์อักษร และ 5 นะคะ วัตถุประสงค์ของงานนั้นจะต้องมีเหตุผลค่ะ หัวข้อที่ 4 ค่ะ องค์ประกอบของงานที่ให้ความเชื่อมั่น จะประกอบไปด้วย 5 ส่วน ดังนี้ค่ะ 1. ความเชื่อมั่นของผู้ที่เกี่ยวข้องทั้ง 3 ฝ่าย ประกอบไปด้วย ผู้ประกอบวิชาชีพ ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบ และผู้ใช้ข้อมูลค่ะ ผู้ประกอบวิชาชีพนะคะก็คือ ผู้สอบบัญชีรับอนุญาต ส่วนผู้มีหน้าที่รับผิดชอบ คือ ผู้บริหารกิจการ และผู้ใช้ข้อมูลนะคะ คือ ผู้เป็นเจ้าของกิจการและบุคคลทั่วไปค่ะ 2 นะคะ งานที่ผู้ประกอบวิชาชีพได้ปฏิบัติมีความเหมาะสมค่ะ 3 นะคะ หลักเกณฑ์ที่เหมาะสมคือ สิ่งที่ใช้ชี้วัดในการประเมินหรือว่าวัดผลงานที่ผู้ประกอบวิชาชีพได้ปฏิบัติค่ะ 4. หลักฐานที่เพียงพอคือ ข้อเท็จจริงหรือข้อมูลที่ผู้ประกอบวิชาชีพ ทางการสอบบัญชีค่ะ และ 5 นะคะ รายงานที่ให้ความเชื่อมั่นที่เป็นลายลักษณ์อักษรนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรามารู้จักความหมายของการสอบบัญชีกันเลยค่ะ หมายของการสอบบัญชี สมาคมการบัญชีอเมริกัน ได้ให้คำนิยามของการสอบบัญชีไว้ว่า การสอบบัญชีคือกระบวนการของการรวบรวมข้อมูลหลักฐาน และการประเมินหลักฐาน เพื่อระบุและรายงานเกี่ยวกับระดับความสอดคล้องตรงกันของข้อมูลสารสนเทศนั้นกับหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ และการสื่อสารผลลัพธ์ให้ผู้ใช้ที่สนใจค่ะ การสอบบัญชีควรปฏิบัติโดยบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ และมีความเป็นอิสระค่ะ ค่ะ และสิ่งที่ดิฉันได้บรรยายไปนะคะ ก็จะสามารถเป็นความรู้เพิ่มเติมให้เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะฮั่นแน่ เพื่อนๆเริ่มเบื่อกันหรือยังคะ ถ้างั้นนะคะ ดิฉันขอส่งมอบการบรรยายให้ผู้บรรยายท่านที่สองค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวภาวินีแก้วภูกลาง จะมาบรรยายต่อจากรังรักษ์ ป้อกระโทกค่ะ คำว่าบุคคลที่มีความรู้ความสามารถเป็นอิสระคือใคร คือผู้สอบบัญชีบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ และความเป็นอิสระการรายงาน รายงานตรวจสอบงบการเงิน รายงานสอบทานงบการเงิน รายงานนี้จะถือเป็นผลงานของผู้สอบบัญชี ซึ่งใช้เป็นสื่อสารผลลัพธ์ของการปฏิบัติงานให้กับผู้ใช้ รายงานของผู้สอบบัญชีนั้นแต่ละประเภทจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับลักษณะงานที่ปฏิบัติ วัตถุประสงค์ของการสอบบัญชี คือการแสดงความเห็นว่างบการเงินนั้นได้แสดงฐานะทางการเงิน ผลดำเนินงานและกระแสเงินสดของกิจการโดยถูกต้องตามที่ควรใส่ในสาระสำคัญตามมาตรฐานรายงานทางการเงินหรือไม่ ค่ะสำหรับหัวข้อต่อไปจะเป็นความต้องการเชิงเศรษฐกิจของการสอบบัญชี ปัจจัยที่ก่อให้เกิดความเสี่ยงในระบบสารสนเทศค่ะ ประกอบด้วยปัจจัยสำคัญดังนี้ 1. ความห่างไกลของระบบสารสนเทศจะทำให้ผู้ตัดสินใจข้อมูลนั้นได้รับข้อมูลที่ผิดพลาด เนื่องจากว่าผู้ตัดสินใจไม่ได้รับข้อมูลเป็นคนแรก แต่ว่าข้อมูลหรือสารสนเทศนั้นจะส่งผ่านจากผู้อื่น ดังนั้นโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดก็จะมีมาก 2. ความลำเอียงและมูลเหตุจูงใจของผู้ให้สารสนเทศ ผู้บริหารของกิจการนั้นจะบิดเบือนสารสนเทศที่ควรจะเป็น ซึ่งอาจจะมาจากสาเหตุความกดดันทางการเงินของผู้บริหาร 3. ปริมาณข้อมูลสารสนเทศนั้นมากเกินไป นั่นก็คือโอกาสที่กิจการจะบันทึกข้อมูลอย่างไม่ถูกต้องไม่เหมาะสม นั้นก็จะมีความมากขึ้นหรือผิดพลาดเพียงเล็กน้อย แต่ถ้าจำนวนเพียงเล็กน้อยนั้นอาจมีผลกระทบมากก็เป็นได้ 4. รายงานการค้าที่สลับซับซ้อนมากเกินไป เนื่องจากธุรกรรมใหม่ๆเกิดขึ้น เช่น เครื่องมือทางการเงินใหม่ๆ การบันทึกบัญชีมันก็จะยุ่งยากตามไปด้วยโอกาสข้อผิดพลาดก็จะเกิดขึ้น ความเสี่ยงก็อาจจะเกิดขึ้นตามมา สำหรับหัวข้อต่อไปจะเป็นกระบวนการของการสอบบัญชี ซึ่งประกอบไปด้วย 1. การวางแผนการสอบบัญชี โดยจะมีส่วนประกอบหลักๆ คือ การพิจารณารับสอบบัญชี การรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจที่ตรวจสอบ การวิเคราะห์เปรียบเทียบเบื้องต้น การกำหนดระดับความเสี่ยงที่มีสาระสำคัญ การประเมินความเสี่ยงในการสอบบัญชีที่ยอมรับได้และความเสี่ยงสืบเนื่อง การทำความเข้าใจในระบบการควบคุมภายในและการประเมินความเสี่ยงจากการควบคุม 2. การปฏิบัติงานสอบบัญชีประกอบไปด้วย การทดลองการควบคุมภายใน คือวงจรรายได้ วงจรรายจ่าย วงจรการผลิต วงจรการลงทุน วงจรการจัดหาเงิน และการตรวจสอบที่สำคัญเพิ่มเติม 3. การเสร็จสิ้นการสอบบัญชีและการรายงานการสอบบัญชี เมื่อเสร็จสิ้นนะคะก็จะมีการประมวลผลจากหลักฐานการตรวจสอบบัญชี การรายงานปรับปรุง และรายงานประเภทบัญชี รวมถึงการออกรายงานการสอบบัญชี สำหรับหัวข้อสุดท้ายนะคะ จะเป็นสถานการณ์แวดล้อมที่มีผลต่องบการเงิน คือ 1. การทุจริต การกระทำโดยเจตนาโดยบุคคลคนเดียวหรือหลายคน ซึ่งอาจเป็นผู้บริหารหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการล่อลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ตัวอย่างเช่นการรายงานทางการเงินซึ่งมีผลต่อการทุจริต การใช้ทรัพย์สินของกิจการในทางที่ไม่เหมาะสมทำให้เกิดข้อผิดพลาด 2. กฎหมายและข้อบังคับ หมายถึงการละเว้นการกระทำหรือการกระทำใดๆ ไม่ว่าจะโดยเจตนาหรือไม่ก็ตาม ซึ่งเป็นการขัดต่อกฎหมายและข้อบังคับต่างๆ ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ